เอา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 ดูดูดูโอ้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 ลุกครับลุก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  โอ้ งาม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 ครับตัวนี้ สาม สอง หนึ่งไป โอ้ สวัสดีครับผมขอโทษขออภัยหลายครับ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งสวัสดี มือนี้ก็พาพี่พ่อน้อง มาเกี่ยวเขาครับ เกี่ยวมือครับ รถเกี่ยวลงบ่ได้เพราะหน้านี่เป็นหน้าหลอกหน้าจกในปีหนึ่งนี่พี่น้อง ขนาดคนยางก็ยังเคียงหัวเข่าแล้วครับพี่น้องรถลงก็สิบ่จมเบิดเบ้อ รถเลยบ่หันลงครับ ก็เลยใส่แรงงานคนละครับ อาซาก็มาเกี่ยวได้สองมือแล้วครับหนึ่งละพรสองพร ไปเฮ็ดอย่างอื่นแน่ ก็เลยบ่มีเวลาเกี่ยวปานใด กระจ้างคนมาเกี่ยวซอยแล้วครับพุ่นมีแต่ญาติพี่น้องแล้วครับอยู่ทั้ง พุ่นครับแล้วก็แม่ ครับ หน้าสามไร่ครับหมองนี้ดำเอาครับ มันจริงๆอ่ะวานสีวานนะแต่ว่าวานไม่ได้ครับเพราะว่ามันรถบ่หันลงไถ รถรถไถหน่อยรถไถเดินตามนี่ก็ ตกลมสามเทือสี่เทือตอนสิมา มาไถดำ ก็เลยแบบบ่ไถก็ดำมาเลยครับมันก็โลมอยู่ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นทุ่งนา สีทองพวกนี้ เหลืองอลามไปทั่วทุ่ง โอ้ยหอไทยพะนะ <laughs> ครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง คนงานเกี่ยวข้าวครับ ให้เขามาเกี่ยวซอยครับ ให้เขาผ่อนละสองบาท ครับพี่น้องพา อย่างคนทางมันหน้าติดถนนครับ เวลาขนเข่าขนยังง่ายแน่อยู่ครับ มีรถทางรถทางหยังไฮแลนด์ คนครับกำลังเกี่ยวกันอยู่ครับ เมียก็เกี่ยวอยู่พูดใกล้ๆพุ่นติดปลาพุ่น ปกติหน้านี่นี่เป็นหน้าขี่กระต่ายสมัยก่อนครับ บ่มีน้ำหน้าโคกหน้าโน่นเขาเอิ่นครับ ก็เลยเอารถมาจก มาหลอกหน้าดินออกสามสิบเซน แต่ก็คือสิประมาณสามสิบหรอกครับ มันเหลือเกิน
กระติกน้ำไผกระติกน้ำมันแม่นบ่นี่
มันครับ จะได้เกี่ยวมวนบ่ เหาะบ่ <laughs>
ใกล้แล้วใกล้สิเนาะแล้ว
มันเหาะแล้วต้อง ลุงเกี่ยวทั้งพุ่นมันมันมันเหาะแล้วก็เลยเกี่ยวทั้งมันอย่างยาก ให้มันโตเกี่ยวทั้งผีอะ
ว่าเนาะถุงติ้น ต้องกำลังแบบเขียวเหลืองพอดีเนาะ เพราะว่าใส่ถุงติ้นเยลอยมันขับโอ้ยปวด
โอ้ ถึงหญ้าถึงงามคักมองนี้เออ
แม่และหน้านี้มีแต่มีแต่เขาอ่านเขาแวะถามเดี๋ยวบัดนี้
ฮะ
เขาถามเมื่อวาน ว่ามีคนนั้นอ่านเอ้าบ่ ก็ว่าเจ้าของหน้าเขาแหละวะ เจ้าของหน้าเขามีงัวอยู่บ่นี่ละเนาะพุ่นเขาผูก นึกว่าแต่เพิ่นบ่จ้างแล้วเนาะ
จ้างหากว่ามีคนมาเกี่ยวนี่มันที่จริงตอนนั้นมันพอเกี่ยวอะเด้
กำลังเขียวเขียวแม่จ้าเขียวเหลืองๆเลยหน่อยๆนี่มันสิพอดีกันเลย
อืมตัวนี้
สิเขียวมวนเลยแหละ นี่พัน
โอ้นี่มันก็เริ่ม เหาะ
น้อยนี่ก็
ข้อหักเบิดแล้ว
ดีเด้มันบะลมเนาะพี่แหนมเนาะ
นี่
ที่เด้เขามันบะลม ถ้าเขาลมมันก็ยิงหลายอันแห้งกว่านี้ นี่ถือว่าเกี่ยวบ่ทันพันกันปานใด บ่ทันยากปานใดของเจ้าหน่อแม่งคักกว่านี้อีก
ทั้งพุ่นๆมันยังกะป้ายเขียวอยู่เออต้นต้นเขียวอยู่หักทั้งผีก็เหาะ
จ้า เกี่ยวมันมันลงเร็ว
มันก็คล้ายคล้ายแบบว่าหน้าดำเนาะก็
จ้า
เขามันก็ทุกผสมกัน ฟังฟังตัวนี้เป็นมันหวานนี่นี่หรือว่าบ่มีเขา พอมีเขาเสยอยู่ เอ้าคือจูงไปจูงมาอยู่ งานนั่นนั่น งานยังงามเลย อันนี้ครับ หน้าวานเดี๋ยวหักบ่ใครเกิดเดี๋ยวหญ้าหลายคักเลย ว่าสิเก็บไว้ให้งัวครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ให้เบิ่งสั้นๆครับพี่น้องเกี่ยวเขา
หนูมันมาพี่แม่
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับผม